เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะเออ วันนี้จะมารีวิวโยชิโนะร่างเกาะนั่นเองครับผมเออผมก็จำไม่ได้แล้วโยชิโนะร่างนี้เรียกว่าอะไรนะครับผมเออนี่คือ stat โดยรวมครับผมเออนี่ stat นะ stat นี่แต่ก็ตามนี้ครับผมนี่นี่นี่ แล้วปานที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับผม เออ skill ที่อัพก็ประมาณนี้ครับผม ตามนี้นะ โอเค บอลก็ยังไม่ใส่อะไรเลยครับผมเออ อันนี้ gem ครับผม gem ก็ตามนี้เลยครับผม gem ไม่ได้สูงอะไรมากนะโอเคนะครับผมก่อนที่ไปรับชมการตีบอสกันเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยกดติดตามนิดนึงครับผมเออผมไปดูหลังบ้านมาเนี่ยคนที่ดูอย่างเดียวแต่ไม่ติดตามเนี่ยเพียบเลยครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตาแรก เจอ บอสหุ่นกล้ามบึกนะครับผมหุ่นกล้ามบึกผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะไอ้หนุ่มกล้ามบึก นี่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 โจมตีเข้าไปก่อนเลยเอ้ยเอ้ยเสียงดังเสียงดัง ลบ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 เออ โอ้ หลบก่อนนะผมแล้วทำไมเราติด slow เนี่ย หลบ ไปเลยครับผม ลำจังหวะนี้ต้องลำลำแบบลำแบบใน อาร์ วี เออเป็นไงล่ะลำสวยไหม อืมลำโคตรสวยเลย สายลำนะผมโยชิโนะสายลำ <laughs> มันลำดาบแต่นี่ลำลำกรงเล็บครับผมเออ ไปตาต่อไปกันเลยครับ ด่านนี้เจอลูกกระจอกก่อนนะครับผมเออแต่ไม่เป็นไรเราตบได้อยู่แล้วแน่นอนครับผมเออแปะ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 เลยแปะแปะหัวมันแปะหัวมันตีหัวให้มันดังแปะ แปะฟาดกรงเล็บให้มันเลือดออกนะผม เออหวังว่าจะไม่ติดเหลืองนะเออถ้าพูดแบบเนี้ย จะไม่หวังว่า YouTube มันจะไม่แบนนะถ้าพูดแบบเนี้ยแปะแปะทำโทษคำว่าแปะมันเลือดไหลก็พอ แปะแปะฟันฟันฟันเลย เนี่ยแนะนำให้ตีประมาณนี้ครับผมอันติอันติ นี่โคตรสวย ได้ปกแล้ว นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ ใจเย็นใจเย็นต้องต้องใช้ skill นี่เออฟันเข้าไปเลยครับผมกรงเล็บฟาดฟันนะ กรงเล็บฟาดฟันสะบวนนะครับผมขบวนรถไฟ สะบวนนะเมื่อกี้สะบวนเออผมพูดไทยไม่ชัดแหละ ไทยยังเอาไม่รอดเลยครับผมภาษาอื่นจะรอดอะไรเออ ทำให้ตายเลยครับผม โอ้โอ้โอ้ทำให้ตายไม่เข้าครับผม ไม่เป็นไรเราตี skill เข้านะผม นี่นี่ฟันเข้าไปเลยครับผมตีธรรมดายังแรงกว่านะ ตีธรรมดายังแรงกว่าไม่เป็นไรเรียก buff ก่อนครับผม นี่พอได้ buff แล้วค่อนข้างโหดเลยครับผมอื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 มมีมีโยชินอนช่วยตีครับผมเมื่อกี้นี้นะ โยชินอนช่วยตีครับผมอืมถ้าใครสังเกตทันนะนะเออ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม อู้ผมโดนไปแล้วนะครับผม นี่ โยชิโนะแอคเลยครับผมโยชิโนะ โอเคสำหรับตานี้ก็จบไปแล้วครับผมไปรับชมตาต่อไปกันครับ มาแล้วนะครับผมเออ ฟันมันไปก่อนเลยครับผมฟัน ฟันด้วยกรงเล็บครับผมกรงเล็บที่แหลมคมบาดใจเก่งในบาดตูดเฮ้ยไม่ใช่ นี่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  นี่ฟันเข้าไปเลยครับผมฟันฟัน ไม่รู้เรียกฟันแล้วเออเรียกว่าข่วนเข้าไปเลยข่วนอ่ะมีกรงเล็บเหมือนกันเหรอได้พี่เดี๋ยวนี้เราต้องปะทะกันแล้ว อย่างนี้เราต้องสู้กันแล้ว กรงเล็บนายกับกรงเล็บฉันใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน มาไอ้หนุ่มกรงเล็บ ทำให้ตายก่อนเลยเอออย่างสวยงามครับผมปิดฉากอย่างสวยงาม นี่นี่นี่เอาจริงฉันเอาจริง เลือดใกล้ตายแล้วครับผม นี่ต้องลำรัวๆอืมอะไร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  เรียกบอสนายมาได้แล้วฉันไม่อยากสู้กับพวกนายพวกนายกระจอกเกิน นี่พูดเพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่าซีเรียสนะ นี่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 โหดไหมล่ะ ยังไม่ถึงบอสอีกเหรอโอ้ยนานเกินไปแล้วลูกกระจอกเยอะ กิกกี้เยอะหรือไงฮะกิกกี้กิกกี้แบบนี้เหรอ นี่ติด stun ไปดิติด stun ไปดิ โอ้ยแกตายแกตายแกตาย โอ้โอ้แย่แย่ตอนนี้แย่ ตอนนี้แย่ตอนนี้แย่ของจริงครับผม นี่ กามาเตช่วยฉันหน่อย โดนบอสทีเดียวนี่ผมไปเลยนะ นี่นี่ โอ้ นี่นี่นี่ ผมไม่ได้ตีเลยเนี่ยผมต้องระระแวงเลือดตัวเองเนี่ย โอ้ โอ้หลบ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 โอ้ ระวังระวัง นี่นี่นี่เอาจริงฉันเอาจริงแล้ว ฉันเอาจริงแล้ว อู้ ฉันเอาจริงแล้ว โอ้ยท่านี้ไม่โดนไม่โอ้ เอาล่ะครับผม <laughs> ก็จบแบบงงๆนะเออแต่ก็ ขอบคุณที่มาดูถึงตรงนี้ครับผมใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับผมใครที่กดติดตามเด้อ
อย่าไปคงอย่าไปเกียอย่าไปสนใจว่าไปสนอย่าซีเรียสมันนั่นลายมันบ่คง เพียตัวมันเองบ่เข้าใจและมันด่ากูว่าเฮียเอ้ย